สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปเที่ยวบ้านสระ ตำบลโนนกอก อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่บรรยากาศดี อยู่ติดภูเนาะครับ แล้วก็เป็นบ้านที่ใหญ่อีกหมู่บ้านหนึ่งของตำบลโนนกอกเนาะครับ กะในบ้านสระกะสิเป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะครับ สมัยก่อนทางเส้นนี้ยังเป็นทางคอนกรีตเนาะครับ ทางคอนกรีตนี่ผู้ใดเข้ามามีสิทธิ์หลงครับ เพราะว่าในบ้านสระนี่มีหลายซอยครับ มีสิทธิ์หลงเลย เพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนทางหลวงหมายเลข 4021 เนาะครับ จากบ้านโศกเสียกขึ้นไปบ้านทรัพย์สีทองเนาะครับ นี่ในบ้านสระก็มีหมู่ 7 หมู่ 6 หมู่ 8 หมู่ 10 เนาะครับ ก็หลายหมู่บ้าน แยกวังใดนี่ก็ทางเข้าโรงเรียนเนาะครับ ทางเข้าโรงเรียนบ้านสระ บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อครับ เพราะว่าแสงแดดทะลุภูมาแล้วก็สิส่องเห็นบ้านสระเลยนะครับ เพราะว่ายามมื้อเช้านี่มืดตึ๊บเลยนะบ้านสระ เพราะว่าดวงอาทิตย์ต้องขึ้นหลังภูมานะครับ ค่อยสิเห็นบ้านสระเนาะ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ก็ถือว่าดี บรรยากาศดีครับ อยู่ติดภูติดเขาเนาะ แล้วก็มื้อที่ผมไปนั่นมีทะเลหมอกพร้อมครับ มีทะเลหมอกอยู่ติดภูทางบ้านสระพร้อม เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงมาให้เบิ่งนำเนาะครับ สำหรับถนนเส้นนี้นะครับ ก็มันแยกออกมาจากบ้านโศกเสียกเนาะครับ โศกเสียกแล้วก็บ้านสระ แล้วก็ขึ้นไปพู้น ขึ้นไปเทิงภูพู้นเนาะครับ ไปซอดบ้านทรัพย์สีทอง เฮาสิไปเที่ยวได้หลายหม่องครับ ขึ้นไปทางพู้นกับพระธาตุชัยภูมิ มอหินขาวนะครับ หรือว่าไปน้ำตกตาดโตน แล้วก็ไปผาหัวนาคนะครับ ทางเส้นนี้จะเป็นทางลัดเนาะครับ ทางลัดที่บ่ต้องอ้อมไกลพี่น้อง อันนี้ขอแนะนำเส้นทางเลยเนาะ จากบ้านสระขึ้นไปมอหินขาวนี่ใกล้ครับ ถ้าผู้ใดอยู่เกษตรสมบูรณ์ อยู่ภูเขียวนะครับ ถ้าบ่อยากอ้อมไกลก็ขึ้นเส้นนี้สะดวกสบายกว่าครับ เพราะว่าผมเที่ยวแล้ว สมัยก่อนมันอาจที่เป็นถนนที่เที่ยวยากเนาะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นลาดยางไปแล้วพี่น้อง สะดวกสบายหลาย ผมขอแนะนำเลยครับ แต่ว่าช่วงหน้าฝนถนนอาจจะลื่นแน่เนาะครับ อาจจะลื่นแน่ หน้าฝนก็ต้องระวังเวลาขึ้นเขาเนาะครับ เพราะว่าถนนมันชันครับ เวลาขึ้นภูเนาะ เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกเทื่อนึง ขาลงเขา ขาขึ้นเขา บ้านสระไปทรัพย์สีทองเนาะครับ อันนี้มารีวิวบ้านสระโดยเฉพาะเนาะ นี่คือยามมื้อเช้ามาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง พุ้นนะครับ มีหมอกให้เบิ่งพร้อมเด้ครับ พุ้นนะ ทางบ้าน ฝากไปทางพุ้นนะครับ เลยบ้านสระไปทางพุ้น ทางบ้านโศกเสียกพุ้น จะเห็น อันนั้นคือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับ ที่เห็นภูเขาใหญ่ๆ อยู่ทางพุ้นพี่น้อง ทางหลังเฮานี่ก็เป็นภูเขาที่จะขึ้นไปมอหินขาวเนาะ อันนี้คือบ้านสระนะครับ บ้านสระนี่การันตีเลยว่าบ้านใหญ่อีหลีพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาก็ต้องหลงกันแน่ล่ะครับ เพราะว่าหลายซอกหลายซอยเนาะครับ เข้ามาใน